ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แรงครับจับเลยจับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียหายถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
อ่า โอ้
อาจารย์ลองลองเช็ควอลหน่อยครับ
ทดสอบทดสอบ เคอรี่นี่มันที่หนึ่งเรื่องเครื่องยนต์
ครับ เราต้องอยู่ตรงไหนฮะอาจารย์ผมอยู่หลังอาจารย์ดีกว่า
ตรงนี้แหละครับปลอดภัย
ผมอยู่หลัง <laughs> ผมอยู่หลังจารย์ดีกว่า
หลังได้แต่ถ้าอยู่ตรงนี้จะไม่ปลอดภัยเพราะว่าใบพัด โอเควิ่งไปเรื่อยๆก่อนเติมเครื่อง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  โอเคเลยพอแล้วอัดแรงแรงแรง
โอ
มีเสีย้วนิดหน่อย
สวย โอ้ลมแรง
มีเสียวนิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่ขึ้น forward ได้ใช่ไหมไม่ต้อง
เพราะว่าโดดนั่ง
reverse ใช่ไหม
อย่างนี้เรียกว่าลมแรงไหมฮะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ชอบเบรกพี่ชอบชอบเบรกต้องให้คลายเบรกไว้ไอ้ชอบดึงเบรกเบรกแค่เนี่ยตอนเนี้ยเวลาบินอยู่ชอบดึงเบรกแค่ มันจะแกว่ง
ตอนขึ้นมีเสียวเล็กน้อย
มีซิงนิดหน่อยเพราะโดดนั่ง หรือลงเช็ควิทยุได้ยินไหมสั่งสั่งขาหน่อย
เรา
นิ่ง
เราอยู่หลังจาน
คันเร่งคันเร่งนะพี่
สติสตินะสติ นะรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอก่อนรอคนออกก่อน สติสติสติครับ
อันนี้คือไม่ทันละไม่ทัน ขึ้นมาไม่ต้องพี่ต้องดักอย่าให้แซงรถแซงรถรถสามล้อเนี่ยแซงที่อันตรายมากเพราะมันฟอนต์ฟอนต์ข้าง ไม่มีอะไรพี่ใจเย็น ใจเย็น เอาอยู่พี่เอาอยู่พี่ผมพี่ว่าทำได้
หนักอะไรยิ่งหนักช้าไป
ดักช้าหน่อย ใจเย็น ไปหลังมาไหมอาจารย์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขึ้นไปแต่งค่อยๆนวดไปเรื่อยๆใจเย็นค่อยๆยกไปมันจะกระดกกระเด้งช่างแม่มันไม่สนใจหรอก
เล่นลมบน เกโทมอน
ถอยหลังให้คนออกก่อน อะไรป่ะอ่า กระดกกระเด้งไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสมันอยู่เราอยู่ที่เราเนี่ย
เออ
อะไรวะ
<laughs>
หายเข้าแล้ว หายเพี้ยนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยนี่ตกด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้ครับดับเลยดับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียหายถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
<laughs> โอ้โห เสียวเหมือนกัน
เออมันหลุดหลุดมือก่อน
ไม่หูวะ
จริงๆให้ดับเครื่องเครื่องยังไม่ดับเลยนะแล้ว
เครื่องยังไม่ดับเลยกี้อ่ะพี่ไม่พี่ไม่กดกด
control แม่งหลุด
กดแล้วกดกดไม่ลง
ดับ
จังหวะเออจังหวะกดไม่ดับมันแหละ
ไม่เอาไม่เอาตื่นเต้นกดไม่ลง
เออ ไม่กดไม่ลงกดไม่ดับเลย
พี่กดแช่นะต้องกดแช่เลย
ใช่
เดี๋ยวตอนหลังมันดับสูงกว่านี้นี่ดับต่ำไปงั้นนะมันไม่ทัน
อืม อืม
ก็พูดมือ
เออขอบคุณครับ
เครื่องก็ไม่ดับเมื่อกี้เครื่องไม่ดับเออ
เออกดเครื่องไม่ดับอ่ะ
กดเครื่องไม่ดับเหรอเดี๋ยวลองดับใหม่ดิ
มันทำท่าเหมือนจะดับนะ อาจจะกดแป๊บเดียวแล้วมันไม่ดับไงอาจารย์แล้วมันทำงานต่อ
แตกไหม
กดแช่เลยนะ
ใช่
ใบเล้า
ถ้าใครจะลงมาเข้าสนามเลยนะ
เราซ่อมได้
ไหนใบเล่าเป็นไงฮะ
ครับแล้วแล้ว
อ๋อเนี่ย
อย่างนี้
ซ่อมได้อยู่พี่แล้ว
อย่างนี้พอซ่อมได้
สุดยอดแล้วพี่
มันไม่ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งใบ
เออดีนะ
ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งใบใช่ไหม
อ่าให้ยังไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรพี่
อ๋อ
ไม่แต่งได้มันแต่งแล้วเอา
ซ่อมได้
คือเหลาเอาว่างั้นเถอะ
เอาใช่ ใช่
ว่าง่ายๆอ่า
อย่างนี้ก็
ได้ยินได้ยินเสียงกักเลย
อย่างนี้ก็เจาะ
ผมเลยตั้งกล้องถ่ายไว้
เจาะแล้วก็เอาไม้
อ๋
เลย
ยัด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 เออ
อ
เลยลุ้นไม่ถ่ายแม่งเลย
ตกใจหรอกมันจะมีการโยนอยู่แล้ว
อ๋อพี่แจ็คเขามีกระเป๋าวิทยุอยู่แล้ว
สติอย่างเดียวนะพี่ถ้าอะไรยังไงสตินึกถึงสติอย่างเดียว
พงวิยุ เช็ควิยุพงโอเคไหม
ครับ
หูต้องต้องต้องแนบครับนี่ไม่แนบ ชัดไหม ชัดไหมพงชัดไหม
ชัดดังไปด้วยอาจารย์หน่อย
นั่นแหละมาเอาเถอะ เดี๋ยวไม่ดังขึ้นไปเดี๋ยวไม่ดัง
เดี๋ยวไม่ไม่ไปดังเลยไม่เครื่องมันดังแล้วมันยำบากเครื่องมันดังมันจะไม่ได้ยิน
สวยสวยครับมุมนี้
เอาดังๆไว้ก่อนพี่
วิ่งให้สวย ถ้าไม่สวยยกเลิกเข้าใจเนาะ
ครับ
เป็นให้งามตั้งแท็กซี่ไปเหมือนเราแท็กซี่เล่นนะครับแล้วพอได้สิ่งดำก็เนียนๆ
เตรียมรอไปเลยนั่งรอเลยพง
แต่พี่เราเช็คสายพี่ที่
เท่ากัน
รู้ตัวป่ะไม่ได้
เออมันจะไม่เท่ากันลงแล้วกันร่มร่มจะมีซ้ายก่อนเลยเพราะพี่เอาซ้ายดันไปหน้าซ้ายไปหน้าปุ๊บ
โอเค เดี๋ยว
หมุนปั่นเลย
ใส่ก็ลงลงมาจับปล่อยติด เดี๋ยวก็
ผมว่าพี่โดบยามากไปเนี่ย
เออ
ล้มใหม่ถ้าล้มครอบครัวไป
เรื่อยๆเลยพี่ลุงก็ต้อง
ใช่ไหม ล่มใหม่ใช่ไหม
ไปแล้วละเราลองไปเรื่อยๆครับลมเริ่มดีแล้ว
ความ ที่ใต้
จับแล้วเอามือ
ทีละขั้นทีละขั้นใจเย็น
มีสอนแล้วนะ
เออเออ
จับไม่ได้ก็
ลม
ก็นั่งเลย
ลงหน้าลงแล้วลงลงแล้วเนี่ยมานี่เลยเนี่ยเนี่ย
ได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องตกใจอย่าตกใจ ตกใจ
พี่เช็คสายก่อนเช็คสายก่อน
เดี๋ยวนะ
ดึงเอาแค่ตึงๆนะพี่ชูแขนดูก่อน เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึงติดนี่ติดหน้าหน้าหน้าไม่ใช่หรอกหน้าหน้าตรงแล้วล่ะแต่ว่าตัวบิดตัวเฉย
ตัวมันบิดเฉย ได้ตอนนี้อ่ะ
ไม่ไม่สวยไม่ไปนะเข้าใจไหมไม่สวยไม่ไป ไม่ต้องตกใจหรอกเพราะเราใจเย็นๆลอยขึ้นไปก็สบาย เราเคยบินแล้ว
ขอเราขอเรา
คันเร่งสำคัญมากต้องรักษาคันเร่งไม่ได้ใจเย็นนะวิ่งเลย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าชูให้หน่อยชูให้หน่อย สะดุดเนี่ยมา สะดุดเนี่ย
คันเร่งคันเร่งคันเร่งมือคันเร่งมือคันเร่งมือ
อ่า ได้ไหมเนี่ย
อย่าไปเครื่องแรงเกินไปอย่าใช้ว่าเครื่องสูงเกินไป
พี่พี่กำคันเร่งได้กำคันเร่งนะยังไง ท่านี้เหรอ ไม่มันมัน
เอาแค่เดิมอ่ะ
ตึงๆนะ
เออ
ได้ปะ
อ่ายัดเลยยัดเลยครับอ่ายัดเลย
เดี๋ยวไปไหน
เอาอีก
เฮ้ย หยุดเลย
จะมีอะไรเนี่ยหรือจะเป็นเก่า เออ ไม่รู้เป็นเลยลูก
ตึงไปพี่ เดี๋ยวครับ ไปไปแย่ลึกๆจะลมลม อ่า
ใช่ครับไปอีกหน่อยครับ
ไม่เข้าพี่มันจะมันจะเข้ามือพี่เหรออย่างนี้ป่ะ
พี่มันใช่เข้าไปง้างมือเลย
ใช่ไหมไม่เข้ามือบิดออกมา ได้ป่ะ ขนาดไหมดูได้ขนาดไหม
ไม่ขนาดแต่แค่นิด นิดเดียว อ่านิด
เดี๋ยวจะไฟหน่อยนะ
แรงเลยแรงเลย อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยเหรอ
อ่า
ลมยังไม่ลอยพี่แจ็ค
เอออันนี้นะ control สายหลัง
พี่ขึ้นสวยแล้ว ตั้งสวยแล้ว
เร็ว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 
สาย
โดดนั่ง
โอเค
นั่ง
นิดเดียวนิดเดียว
ตอนนี้รถรถตอนนี้รถพี่ไปตรง
หน้าอกหน้าอก
ไป
หน้าอก
อย่าคิดว่ามันลอยแล้ว แต่มันจะยก ตามเครื่องเลยนะแต่ต้องมั่นใจนะ
เพราะจริงๆขึ้นสวยแล้วเหลือแค่ไปโดดนั่งมาเลยซิ่ง
ครับพี่ย้ายหลังแล้วกัน ถ้าถ้า พี่หลังไม่อยู่หลังไม่พอครับเพราะมือเดี๋ยวพี่เดี๋ยวสายพันสายพัน
ร่มเขาเสียอาการอยู่แป๊บนึงนะอาจารย์แต่แกเอาคืนได้นะครับ ช่วงขึ้นที่แรก แล้วก็ไปโดดนั่ง
วิ่งไปเลยวิ่งไปกาว วิ่งจนกันเอง
ขึ้นมานี่พี่พี่ลูกดีไหมครับอาจารย์
Action สวัสดีครับ Iceman Photography ครับ วันนี้เรามาถ่ายกิจกรรมการ train ร่มบินนะครับ
นั่นร่มมันแกว่งไหม
วันนี้ครับผมมากับอุปกรณ์เลนส์สองตัวนะครับ Super Tele ห้าร้อย ตัวหนึ่งแล้วก็ ยี่สิบแปด สามร้อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่านักเรียนฝึกบินวันนี้จะเป็นไงบ้างครับดูครับ โอ้สุดยอดครับ โอ้ มันครับสุดยอดครับ ยังไงลองมาถ่ายรูปดูกันดูนะครับ ที่ปราจีนบุรีครับ
ห่างกันแค่ไหนอย่าเข้าใกล้กันนะ
วันนี้อาจารย์ก็เป็นพี่ใหญ่ถือว่ามีไฟมีไฟเยอะที่สุด
เราจะวนขวาไปนะ
สิบสองอันนี้สิบสาม lucky
วนตามแนว ขวาไปเรื่อยๆนะ
number flight
อย่าไป
ปรากฏว่าขึ้นไปได้เสียฟอร์มเลย
ขวาขวายาวๆไปนะครับขวาวนขวานะ
พักเดียวยกไปนู่นแล้ว ช่างผมช่างผม
ไปวนขวาดีกว่าพี่นะเข้าออกเข้าทุ่งเนาะถ้าวนตามนี่เข้าบ้านบ้าน ขวาดีไหม
ตรงรถรถรอบเครื่องลงมานิดนึงนะครับ
อาจารย์ตัวเนี้ย มันมีลมมันจะชูดแรงนะอาจารย์ต้องรักษารอบคือต้องไต่ให้มันพ้น แนวบังเกอร์อ่ะเพื่อไงถ้าบังเกอร์มันแกว่งอ่ะอาจารย์ก็ต้องไปให้มันให้มันหลุดหลุดบังเกอร์ไปก่อนคือให้หลุดหลุดหลุดแนวโรเตอร์ปุ๊บอาจารย์ก็จะนิ่งนะ
ครับ
เพราะทุกคนเห็นวิ่งวิ่งขึ้นไปน่ะโดนหมดเพราะผมวิ่งผมก็โดน ตรงเนี้ยแนวแนวบังเกอร์ถ้าข้ามไปแล้วเนี่ยมันจะนิ่งครับ
ให้ขึ้นตรงๆไปก่อน
ขึ้นตรงๆไปก่อนครับเพื่อให้เราจัดระเบียบไปแล้วเรียบร้อย
อย่าเพิ่งเลี้ยวขึ้นตรงก่อนแล้วค่อยเลี้ยว
ครับแต่ผมว่าอาจารย์เอาได้อยู่แล้วล่ะเพราะเพราะยากวันนี้ยังบินได้เลย ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะอาจารย์ต้องใจเย็นครับ
สาม step อย่าลืมครับอาจารย์
อย่ารีบ
เอาร่มขึ้นหัว
เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อน
สอง control ให้ได้
เอาวิทยุไม่มีเหรอ
ฮะ
วิทยุไม่มีนะ
อ้าว
เอาของอาจารย์ใส่ไปเอาของอาจารย์ใส่ไปเครื่องใช้เครื่องเดียวพอ
เออใช้ของอาจารย์หนุ่ย
มีเครื่องมี
เครื่องนี้เครื่องนี้ของพงเมื่อกี้มันมีไม่มีแบตนะ
ไม่ใช่ไม่มีแบตมันกดไม่มันไม่กดค้างอ่ะ
อะไร
กดค้างมันก็มีแบต
อย่าอย่า
ใส่ใส่อาจารย์ ทางนู้นน่ะอย่าหาสนามเยอะ
ข้างไหม
ผมจะมองไม่เห็นมองไม่เห็น
พงพี่ลุง
ไปวนมานั่นแหละไปทำรอบมันเรื่อยๆครับไม่ต้องเข้าสนามก็ได้ให้เห็นหน้าหน่อยจะได้ชื่นใจ
ทิศนี้นะ
ครับทิศที่ที่พงขึ้นนะครับทิศเดียวกันอาจารย์มันจะออกซ้ายนิดๆอาจารย์มันจะเบี่ยงซ้ายนิดๆครับฮะ ขวาป่ะ
ขวานิดหน่อยนึงนะ
ใช่พี่
เนี่ยตรงหน้าเลยไปหน้าเลย
ใช่ครับตรงอ่ะด้านตรงเลยครับวิ่งตรงเลย
มามากลางหน้าเนี่ยถูกแล้วครับ
เดี๋ยวก็ตอบเยอะ
มาน้ำเรียบร้อย
ทดสอบวิทยุครับอาจารย์
test test อาจารย์ test โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวผมส่งอาจารย์ขึ้นไม่ต้องฟังผมนะสามลำข้างบนเนี่ย
คุยได้นะเนี่ยกดเนี่ยคุยได้เลย
ครับ
เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยว
control โอเคเรียบร้อยขาล็อกแน่นะ อาจารย์ไม่ต้องตกใจครับต้องวิ่งให้หน่อยไม่งั้นอาจารย์จะเสียใบนะจำได้ไหม อาจารย์ไม่อาจารย์ยิงไม่ตรงนะเนี่ยยิงไม่ตรงแกนนะครับ
เช็คสายก่อนอาจารย์ดึงดึง
โอเคนะ อาจารย์ใจเย็นดูแล้วสวยเข้าไปเครื่องครับ ใจเย็นอาจารย์ให้ตั้งลูกรู้สึกว่าเราวิ่งนะวิ่งไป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 วิ่ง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 
ได้เลยได้เลย
อาจารย์รู้แล้วว่าจะทำยังไง เอานะ อาจารย์สวยแล้วผมไม่บอกอาจารย์นะ ลงไปสู้อาจารย์ไม่ได้มอง อาจารย์ต้องเลี้ยวลึกนะเลี้ยวแบบธรรมดาเลี้ยว อาจารย์ดึงซ้ายไปก่อนครับเข้าแถวเขาอาจารย์ดึงซ้ายไปนู่นนะต่ำๆเนี่ยนะครับ เติมเครื่องครับถ้าอาจารย์ดึงต่ำเติมเครื่องต้องล็อกที่อยู่ ใช้เสียงความไม่เป็นไรอาจารย์ ต้องทิ้งตามลมเยอะๆครับเครื่องมันเอ่อเครื่องมันเล็กครับอาจารย์ทิ้งตามลมเติมลอย พี่จะมาลงใช่ไหมมาลงพี่ก็เข้ามาเมื่อกี้ท่าสนามมารอบแล้วพี่เห็นลายยาง
แกจะลงแล้ว
ถ้าพี่จะเข้ามาตรงเนี่ยพี่ต้องพี่มันจะได้คุมได้ตอนนี้พี่เข้ามาแกว่งครับ เข้ามา เข้ามาได้นี่ผมปิดนะครับ
ไม่ลง
ไปเรื่อยๆเข้ามานี่นะครับ ครับเลยนะอาจารย์แล้วก็วนวนด้านขวา
เสียว ลงไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนซ้ายไปนู่นครับแล้ววน ตามนี้ครับตามตามตามอาจารย์ตามวงใหญ่ของสนามครับ ตามวงใหญ่สนามอาจารย์ต้องดึงขวาไปแล้ววนวงยาวๆครับตามที่ก็บินกันครับ ซ้ายมืออาจารย์
นิ่งแล้วอาจารย์นิ่งแล้ว
อาจารย์เริ่มคุมได้แล้วครับเริ่มนิ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมส่งมือโปรขึ้นไปอีกหนึ่งลำครับ ท่านรอง
จะลงเปล่าอาจารย์
ใคร เอ่ออาจารย์จะลงเหรอถ้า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 ไม่ลงอ่ะไม่ลงใช่ไหมถ้าไม่ถ้าไม่ลงแกว่งขาอาจารย์ถ้าไม่ลงแกว่งขาโอเคไป ไม่ลง เออ
โลโลครับโล
อาจารย์โลเล่นใช่ไหม
น่าจะโลท้ายเปล่า
โลเล่นถ้าโลเล่นแกว่งขาหน่อยถ้าโลเล่นแกว่งขาหน่อยโอเคเขาแกว่งขาโลเล่นโลเล่น อย่าเข้ามาแถบนี้เยอะอาจารย์แต่นี้มันแกว่งครับถ้าเกิดโลแถวนี้อาจารย์ต้องไปโลในทุ่งครับในทุ่ง ยกตัวสูงหน่อยอาจารย์เพราะว่าอันนี้มันมันเข้าเอฟเฟกต์เยอะอาจารย์ต้นไม้ครับเอฟเฟกต์เยอะ
หลังต้นไม้ด้วย
อันนี้ปีแล้วเติมเครื่องอาจารย์เติมเครื่องไปตามนั้นจะซิงครับตามลมจะซิง เพราะเอฟเฟกต์เยอะครับถ้ามันต่ำอาจารย์ขึ้นไม่ดีนะครับอย่าอย่าอย่าต่ำมากนะครับ ถ้าตามลมอาจารย์จะคุมไม่ได้ต้องยกตัวสูงนิดนึงครับเผื่อมันทิ้งลง ไปยาวๆเลยครับอาจารย์ ได้ครับแอนไปแล้วพี่ตัวไม่หงายท้อง แอนแค่แอนแอนแล้ว ตัวครับอย่าลืมพี่ครับพี่ลูกชอบเรือต่อตัวนะต่อตัวดับเครื่องเตรียมพร้อมลง
เนี่ย
ต่อที่ไปหน่อยนึงครับไปหน่อยครับหน้าแดง มามาอย่างพี่ มาเร็วมากเลย
เฮ้ยไม่ได้แล้วมาหามาหาปูแล้ว
เอาเครื่องปล่อยไหลมา ตามลมเลยมาตามเครื่องมา
ขวามา
มาแนวนี้ครับ
ขวาขวาขวา
ดึงขวาอีกหน่อยนึง
อ่ะ ออกกันดีกว่าเดี๋ยวจะลุกไม่ทัน
หย่อนมาหย่อนมา
เริ่มฟูไปอะเริ่มจะกินลมรู้เลย เครื่องแล้ว
มากเลย สูงเกินไปใหม่ไปใหม่ ไปใหม่เลย ไม่ลง ไปใหม่เลยสูงขึ้นสูง ไปใหม่แล้ว
มือพอดี
เอาไปสั่งระวังระวังนะระวังนะระวังนะระวัง
ค้างเลยผม
เดี๋ยวต้องมองนะ เฮ้ยจะเลยชุ้งบอลเนี่ย
โอ้ ไอ้ยา <laughs>
ไม่ใช่มันมันตอนหักหักขั้วไง หักหักขั้วมันดึงเลย มันหักขั้วแล้วมันดึงเลยไง
ลงสวยครับลงสวย เดี๋ยวส่งวิดีโอให้ <laughs> ยังหวานลงสวยครับ
ไอ้หักขั้วมันไงหักขั้วยึดมันไง
กี่ตัวนั้นน่ะ
อยู่อยู่คิมอยู่ในน้ำมัน
จานลุยบอกน้ำมันเอาครีมมาหน่อย
น้ำมันเอาครีมหน่อยน้ำมันครีมของตัวอ่ะ
พวกมันลงสวยแต่ว่ามันขาอ่อน
เครื่องมันเป็นอันนี้ของว่าอิตาลีใช่ไหมฮะ
อย่า อย่ามาห้า
เอออันนี้เครื่องยามาฮ่า วีอา
วี
เอาเหรอ
ร์ ครับ
อาร์
โอ้โห
เครื่อง วี อาร์
โหเปลือยคาบูด้วย
แต่คนนั้นเรา คนคนที่พูดแล้วเขาผลิต เขาทำเอง
อ๋อ เนียนเลย
น่าเสียดายอุตส่าห์ลงที่ช่วย
แม่มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นแล้วไม่เอาเกียบเอา
เออน้ำมันเอาของผมขึ้นเลย
ไม่เอา
นคร
พอไป เดี๋ยวกันนี่ก็สตาร์ทขี่ไป หมวกหมวกหมวก
เดี๋ยวจูงไปดีกว่าเพราะไม่ใช่ บายอยู่เดี๋ยวบายบายบายนี่ไง เอาสักรอบไหม
ผมแล้วครับ โอ้ ดูอย่างเดียวก็พอแล้วครับ
เดี๋ยว
โอ้ย
เออ
มันมีสอง
มันต้อง
มันแล้ว
ที่นั่งเดี๋ยว
ทำ
เดี๋ยวมีสองที่นั่ง เดี๋ยวมันมีสองที่นั่งอยู่
นะ มีสองนี้นะเดี๋ยวได้ขึ้นแน่
โอ้ โอเคครับโอเค
เออ
มันหนังมันหนัง
ได้แน่ เจ็บใจขออีกรอบหนึ่ง
เนี่ยแล้วชูมาไหมเตรียมลงใช่ไหมดูขา
อืม
สวยอยู่แล้ววันนี้ลงแน่นอนชัวร์ เห็นไหมเป็นร้อยโล
ไอชา
นี่นะครับ
ไอชา
หนุ่มเก่าแล้วจะลงก็จะรู้ว่า
ลงละ
โอ้วิ่งเยอะดีเนาะ
ลงละ จริงจานหาพวกน้องๆที่ทำวิดีโอ